สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับโปรแกรม Blender นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการจัดแสงไฟในโปรแกรมกันนะครับ ซึ่งเราจะมี Render Engine อยู่ สอง ตัวคือ Eevee กับ Cycle นะครับผม แต่ถ้าท่านยังไม่มีพื้นฐานในการจัดแสง ผมจะมาสอนการจัดแสงของ Eevee ก่อนนะครับผม เพราะว่ามันจะเป็นการ render แสงที่ Real Time นะครับผม ก่อนอื่นให้เรามาติ๊กตัวนี้ก่อนนะครับผม Ambient Occlusion ตรงนี้ติ๊กไว้ Bloom ติ๊ก Screen Space Reflection ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผม ติ๊กสามอันนี้ไว้ มันทำให้แสงเรามีความสมจริงมากขึ้น สิ่งที่ต้องมีเลยอย่างแรกเลยคือตัวโมเดลของเรานะครับผม ตัวพื้น อ่าอันนี้เอาไว้แบบให้มันตัวโมเดลเรามีเงาเกิดขึ้นนะครับผมอันสุดท้ายคือกล้องนะครับผม อ่า จะมีกล้องแบบนี้ ตรงนี้เป็นอีกหน้าต่างหนึ่งที่ผมได้เปิดเอาไว้ มันก็คือการที่เราจะมองจากมุมกล้องนะครับผม อ่า อันนี้จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับผม ตอนแรกเรากดเลขศูนย์เข้าไป เพื่อมองมุมกล้องที่เราได้จัดเอาไว้ตรงนี้นะครับผม จะเป็นตัวโมเดลที่เราได้จัดเอาไว้ตรงนี้ คราวนี้เรามาดูแสงของ Blender กันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้าง เปิดขึ้นมาตรง light ตรงนี้มันจะมีแสงอยู่สี่ตัวนะครับผม เรามาดูที่ตัวแรกกันเลยก็คือ point นะครับผม อ่า พอเราสร้าง point ขึ้นมาปุ๊บ สังเกตว่าแสงตรงกล้องนี้ก็จะปรากฏขึ้นมาละ เราลากแสงขึ้นมาแบบนี้ point เนี่ยจะเป็นแสงที่กระจายรอบทิศทางนะครับผม เป็นวงกลมนะครับ ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดแสงคล้ายๆหลอดไฟครับผม เปล่งแสงออกมารอบทิศทางเลยแบบนี้ คราวนี้เรามาเลือกที่ตัว light property ตรงนี้นะครับผม อ่า มันจะมี power power คือกำลังของไฟนะครับผม ตอนนี้มันเป็นค่าอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับผม อ่ากำลังไฟจะเป็นวัตต์นะครับ สิบ วัตต์ได้ความสว่างเท่านี้ เราลองเพิ่มเป็นสัก หนึ่งร้อย เป็นไง อ่า มันก็จะสว่างมากเลยใช่ไหมครับผม เราก็ต้องมาปรับดูว่าตัวโมเดลเราเนี่ยมันควรจะรับแสงกี่วัตต์ดี ถึงจะแบบออกมาสวยอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้ท่านดูก็คือตัว radius นะครับผม radius ก็คือความกว้างของตัวไฟนะครับผม ตอนนี้มันอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า เมตรนะครับผม อ่า ถ้าเกิดเราปรับให้มันกว้างขึ้นกว่านี้ สังเกตว่าตัวโมเดลเราเนี่ยมันจะรับแสงได้น้อยลง เพราะว่าไอ้ตัวไฟตัวเนี้ยพอมันมีความกว้างขึ้น แต่ค่าวัตต์มันมันแบบมันมีแค่เนี้ยมีแค่ สิบ เท่านั้นเอง มันจะทำให้ตัวไฟเนี่ยต้องกระจายแสง สิบ วัตต์เนี่ยไปเท่ากับที่เราเพิ่มความกว้างของตัวไฟนะครับผม เนี่ยเราเพิ่มเป็นสมมติเราเพิ่มเป็น หนึ่ง เมตรใช่ไหมครับผม ไอ้ตัว สิบ วัตต์ก็ต้องกระจาย หนึ่ง เมตรให้ได้นะครับผม อย่างนี้ มันก็เลยจะมีเหมือนมีไฟไม่พอนะครับผม เราก็ต้องมาดูว่าเราจะทำให้มันเท่าไหร่ อย่างตอนแรกมันตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดสองห้า แบบนี้ อาจสังเกตว่าในพื้นที่เท่าเนี้ยมันใช้ไฟ สิบ วัตต์พอ มันก็จะมีความสว่างปรากฏออกมามากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม แต่สมมติถ้าเกิดเราปรับให้มันเล็กลงกว่านี้ละ เล็กแบบเล็กมากๆเลยแบบนี้ สังเกตว่าเงาของตัวโมเดลเนี่ยมันจะมีความคมชัดมากขึ้นนะครับ เหมือนกับว่าแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยมันเป็นจุดเล็กๆจุดเดียว แสงก็จะรวมไปที่จุดๆเดียวคล้ายๆแบบแสงหลอดไฟเล็กๆนะครับผม อ่า ตั้งไว้ที่ default ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า เหมือนเดิมแล้วกัน แล้วก็ปรับให้มันออกมามากกว่านี้นิดนึง แบบนี้ อันนี้ไม่ยากใช่ไหมครับผม ตัว point light อ่า เรามาดูตัวต่อไปกันเลย ต่อมาเรามาดูที่ sun นะครับผม sun เนี่ยก็คือไฟของพระอาทิตย์นะครับผม sun แปลว่าพระอาทิตย์ใช่ไหมครับ นี่พระอาทิตย์คือตัวนี้ ซึ่งพระอาทิตย์ตัวเนี้ยมันจะแตกต่างจากไฟอื่นตรงที่ว่าเวลาเราเลื่อนไปตำแหน่งไหนก็ตาม ตำแหน่งของเงาหรือแสงที่ตกกระทบเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนนะครับผม ยกเว้นว่าเราจะเปลี่ยนองศาของไฟนะครับผม ผมลองเปลี่ยนองศาแบบนี้ อ่า สังเกตว่าเงาของเราทิศทางของแสงเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ มันคือการที่ว่ามีแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยเพียงแค่อันเดียวเท่านั้น ส่องมาจากข้างบนทั่วทุกทิศทาง คล้ายๆกับพระอาทิตย์นะครับผม มันก็จะสามารถปรับ strength ได้คือความแรงของไฟแบบห้าอย่างนี้ อ่า ให้มันมีความแรงมากขึ้น ปรับองศานะครับผม angle ตรงนี้ แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่เหมือนกับ เอ่อ เหมือนมุมนะครับผม มันจะเป็นการเพิ่มขนาดของตัวไฟนะครับผม แล้วก็เพิ่มความนวลของเงาด้วย เราปรับไปเล็กๆก็พอให้มันแบบนวลนิดนึง ให้มันมีความคมชัดมากขึ้นนิดนึงนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดไปคือตัว color นะครับผม เราสามารถปรับสีของไฟได้นะครับผม อย่างนี้เป็นสีขาวใช่ไหมครับผม เราสามารถปรับเป็นสีออกโทนนี้ก็ได้ อาจจะดูเหมือนตอนเย็นๆอะไรอย่างนี้ อาจจะปรับเป็นแบบม่วงๆน้ำเงินอย่างนี้ก็ได้ ให้เหมือนตอนกลางคืนหรือหรือเหมือนไฟนีออนก็ได้นะครับผม ไฟต่อไปเรามาดูที่ spot นะครับผม ตัว spot ตัวนี้อ่าถ้าเลือกมาจะเห็นว่ามันจะเป็นรูปทรงกรวยแบบนี้นะครับ ไฟ spot นี้ให้เรานึกถึงไฟฉายนะครับผม ไฟฉายที่ส่องลงมานะครับผมอ่าสังเกตว่ามันจะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ เวลาส่องลงมาแบบนี้ คล้ายๆไฟของเวทีนะครับผมที่เวลาส่องไปหาตัวแสดง สมมติเราปรับออกมาแบบนี้จัดองศาของไฟแบบนี้มันก็จะได้ไฟแบบนี้นะครับผม ก็คือแสงเนี่ยจะส่องแค่ตรงกรวยเท่านั้น กรวยที่เราเห็นเนี่ยเป็นแค่นี้ ตรงนั้นก็คือจะไม่โดนแสงนะครับ ลองปรับ power ดูนะครับผมเป็นสัก ยี่สิบ หรือสัก ห้าสิบ เลยก็ได้ ให้มันดูมีความสว่างมากขึ้นกับตัวโมเดลเรา เหมือนเดิมครับผมปรับ radius ได้ อ่า มันก็จะเป็นการกระจายแสงตามขนาดของไฟนะครับผม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ size นะครับผม spot spot shape ตรงนี้มันจะมีไซส์นี่ถ้าเกิดเราปรับขึ้นอย่างนี้ อ่า มันก็จะกว้างมากขึ้น แต่ถ้าเกิดเราปรับให้มันเล็กลง มันก็จะแสงก็จะกรวยกรวยของแสงเนี่ยก็จะแคบลงนะครับผม เราจะปรับไว้เท่านี้ก็ได้ ต่อมาดูที่ blend นะครับผม ตัว blend ตัวนี้มันจะเป็นการที่ว่าเราสังเกตไหมครับว่าตัวแสงกับตัวที่ไม่โดนแสงเนี่ยมันจะมีความมัวๆนิดนึง เพราะเรา blend เอาไว้ blend ก็คือการผสมกันนะครับผม ถ้าเกิดเราปรับให้มันมีความ blend มากขึ้น อ่า มันก็จะเป็นการเกลี่ยเกลี่ยแสงให้แบบมีความ blend มากขึ้นอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดเราปรับลดลงแสงเราก็จะมีความคมชัดเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับผม แต่มันก็จะขาดความสมจริงไปนิดนึง เราก็จะปรับให้มาไปให้มันมีความฟุ้งขึ้นนิดนึงก็ได้นะครับผม ต่อมาตัวสุดท้ายเรามาดูที่ area นะครับผม ตัว area ตัวนี้มันจะเหมือนเป็น box light นะครับผม เป็นแสงที่ส่องลงมาแบบคล้ายๆไฟในสตูดิโอ ก็คือด้านหลังก็ไม่โดนแสง แสงจะส่องมาผ่านด้านหน้า เหมือนคล้ายๆแบบไฟติดเพดานอะไรอย่างนี้ ก็เหมือนเดิมครับผม ปรับ power ได้แบบนี้ แล้วเรายังสามารถปรับรูปร่างของตัวไฟตัวนี้ด้วยนะครับผม ตอนแรกมันเป็น square ใช่ไหมครับผม หรือว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราสามารถปรับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ปรับเป็นรูปร่างวงกลมได้ หรือว่าวงรีก็ได้เหมือนกันนะครับผม ถามว่ามันแตกต่างกันยังไง ให้เราดูที่ตาของแมวนะครับผมที่เป็น reflection ตัวนี้ สมมุติผมปรับเป็น square อ่า สังเกตว่าไฟที่เราเห็นเนี่ยที่สะท้อนมาใส่ตาแมวเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปรับเป็น disc อย่างนี้ อ่าสังเกตมันจะเป็นวงกลมเนี่ย มันมีความต่างกันตรงนี้แหละ คราวนี้เราลองมาดูวิธีการจัดแสงบ้างนะครับผม สมมุติเรามีรูปคนนะครับผม หลักการจัดแสงรูปคนเนี่ย มันจะมีหลักการหนึ่งที่ชื่อว่า Three Point Light นะครับผม ก็คือการจัดแสงสามมุมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเรามีตัวนี้ก่อนไฟตัวนี้ ผมใช้ Point Light นะครับผม เพื่อให้ง่ายต่อการจัดแสง ตัว Point Light ตัวแรกเนี่ย มันจะชื่อว่า Key Light นะครับผม ตัวนี้ผมตั้ง power ไว้ที่ ห้าสิบ เลยนะครับ ให้มันแบบมีความสว่างมาก อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับขนาดของตัวโมเดลด้วยนะครับผมว่าแบบโมเดลเรามีขนาดใหญ่มากน้อยแค่ไหน ส่วนอันนี้ผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบ นะครับ อ่า สังเกตว่าตัวโมเดลของเราเนี่ย ผมต้องจัดแสงให้ตัวนี้เงาของแสงเนี่ยมันตกกระทบไปที่หน้าของตัวโมเดลนะครับผม โดยที่เห็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ไหมครับผม อ่า มันจะเป็นแสงสามเหลี่ยมตรงนี้ตรงแก้ม อ่า แบบนี้ นี่คือหลักการแรกก็คือ Key Light ก็คือแสงที่ส่องให้เห็นตัวโมเดลหลักนะครับผม แสงตัวต่อมาก็คือ Fill Light นะครับผม ตัวนี้ อ่า จากเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองปิดตา Fill Light นะครับ เราจะเห็นว่าด้านข้างของตัวโมเดลเนี่ยมันมืดเลยใช่ไหมครับผม มันมืดมากเลย ถ้าเกิดเราเปิดตัว Fill Light ปุ๊บ อ่า ตัวนี้จะเป็นการแสงที่แบบเรามาเติมเต็มส่วนที่มันมืดนะครับผม แต่ว่ามันจะสว่างน้อยกว่าตัว Key Light นะครับผม เรามีแสงหนึ่งเป็น Key Light นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้แสงสองเป็น Fill Light เพื่อมาเติมเต็มตัว Key Light นะครับ อันนี้เราต้องเลือกมุมนะครับผมว่าแบบเออเราต้องวางไว้มุมไหนดีอะไรอย่างงี้ ส่วนตัวสุดท้ายก็คือตัว Rim Light นะครับผม ตัว Rim Light ก็คือแสงที่ส่องมาจากข้างหลังนะครับผม โดยที่แสงตัวนี้จะเป็นแสงที่สว่างสุดเลย แต่เป็นแสงที่เอาไว้เพิ่มไฮไลท์ให้ตัวโมเดลนะครับผมให้ตัวแบบของเรา หลักการมันก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครเคยเรียนถ่ายรูปเนี่ยก็จะได้เรียนเรื่องพวกนี้ด้วย หลักการจัดแสงในสตูดิโอนะครับผม ซึ่งไอตัวหลักการจัดแสง Three Point Light เนี่ยเราสามารถใช้แสงได้ทุกแบบเลยนะครับผม เมื่อกี้ผมใช้เอ่อ point ใช่ไหมครับผม อันนี้ผมใช้ spot นะครับผม ตัว spot ก็คือตัวไฟฉายเนี่ยก็จัดได้เหมือนกันนะครับผม ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แต่สังเกตว่าบางส่วนเนี่ยอย่างเช่นตรงเงาใต้คางเนี่ยมันยังมืดใช่ไหมครับผม อันนี้ก็ต้องหาวิธีจัดอีกทีหนึ่งว่าแบบเออเราจะทำยังไงให้ตรงนี้มันไม่มืดให้มันมองเห็นแสงนะครับผม แต่หลักการจัดแสงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับบรรยากาศหรือว่าโทนของงานนะครับผม Mood and Tone ว่าแบบเราจะให้งานของเราเนี่ยออกมาเป็นโทนแบบไหน อันนี้ก็เป็นตัว Area Light นะครับผม ตัว Area Light ก็จัดแสงแบบ Three Point Light ได้เหมือนกันนะครับอ่ามันก็จะมีมันก็จะมีข้อแบบข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับแบบเออทำไมตัวนี้มันมันดีกว่า ตัวนี้มันแย่กว่าเราก็ต้องเลือกไฟประเภทให้ถูกนะครับผมว่าแบบงานเราเนี่ยต้องออกเป็นแบบไหนอันนี้ท่านต้องลองไปจัดเองนะครับผมว่าเพราะว่าโมเดลของเราหรือว่าฉากของเราเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ คราวนี้เราอาจจะเลือก Mood and Tone ได้นะครับผมโดยการที่เราอาจจะเปลี่ยนสีตรงนี้ตัว Key Light เนี่ยเราอาจจะให้มันเป็นสีแดงประมาณนี้นะครับผมตัว Fill Light หรือว่าตัวที่มาเติมเต็มส่วนที่มืดเนี่ยเราอาจจะให้มันเป็นสีฟ้าเป็นด้านตรงข้ามกับสีแดงนะครับผมแล้วก็ตัว Rim Light เราผมอาจจะอยากให้มันเป็นสีออกส้มๆแบบนี้นะครับผมส้มๆแบบนี้อ่ามันก็จะได้ feel อีกแบบหนึ่งนะครับผมอันนี้ท่านต้องลองไปจัดเองดูนะครับว่าแบบเราอยากให้งานเราออกเป็นแบบไหน การใส่สีให้ไฟเนี่ยมันจะเพิ่มความน่าสนใจให้งานได้มากขึ้นเป็นประมาณว่าตัวละครตัวเนี้ยยืนยืนอยู่ในที่ที่แบบมีแสงไฟนีออนอะไรแบบนี้ก็ได้ เราจะลองหาดูตามโปสเตอร์หนังตามรูปถ่ายตามนิตยสารอะไรพวกนี้นะครับผมว่าแบบเขาใช้แสงทิศทางแบบไหนสีแบบไหนความแรงแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมคราวนี้สำหรับท่านที่อยากไปต่อนะครับผมเรามาดูกันที่ Engine อีกตัวหนึ่งนะครับผม Render Engine ตัวหนึ่งก็คือ Cycle ตัว Cycle นี่ต่างกับ Eevee ตรงที่ว่าตัว Cycle เนี่ยจะเป็นการจัดแสงแบบที่สมจริงกว่านะครับสมจริงกว่าหมายถึงยังไงมันหมายถึงว่ามันมีแสงที่ตกกระทบมาที่ตัวโมเดลเนี่ยมันจะสะท้อนกลับไปกลับมานะครับผมทำให้เกิดแสงที่สมจริงมากขึ้นเขาเรียกว่า indirect light อ่าเขาเรียก indirect light แบบนี้อย่างแสงที่ผมได้จัดใน Eevee ไปเมื่อสักครู่นี้พอมาดูใน Cycle แล้วมันดูแปลกๆใช่ไหมครับผมเพราะว่าหลักการจัดแสงของมันเนี่ยจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยเช่นความแรงของไฟหรือว่าสีของไฟเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมเราจะต้องมาค่อยปรับไปทีละนิดนะครับแต่ว่าตัว Cycle เนี่ยมันจะมันจะจัดแสงยากกว่าตรงที่ว่าการประมวลผลของมันเนี่ยจะใช้แรงเครื่องสูงมันเลยอาจจะแบบประมวลผลได้ไม่ real time นะครับผมใครเครื่องแรงก็จะโชคดีหน่อยก็จะแบบเร็วกว่าคนที่เครื่องระดับไม่ได้ดีขนาดนั้นถ้าเกิดใครสนใจในงานจัดแสงเนี่ยอาจจะต้องลงทุนซื้อการ์ดจอเพิ่มซื้อ ซี พี ยู เพิ่มอะไรแบบนี้นะครับผมสังเกตจากตัว spot นะครับผมตัวไฟ spot ตรงนี้ที่ผมบอกว่าตอนแรกมันมืดใช่ไหมครับผมแต่พอเป็นตัว Cycle ปุ๊บสังเกตว่าตรงนี้มันไม่มืดแล้วเพราะว่ามันมีการสะท้อนกลับไปกลับมาของตัวโมเดลนะครับผมหมายถึงการสะท้อนภายในนะครับผมอย่างแสงตัวนี้อาจจะสะท้อนเข้าไปที่คอทำให้มันไม่มืดซึ่งโลกจริงก็เป็นแบบนั้นนะครับผมซึ่ง Eevee เนี่ยมันจะประมวลผลตรงนี้ได้ไม่ค่อยดีนะครับอย่างตัว Light Area เมื่อกี้ใน Eevee เนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ค่อยสวยเลยใช่ไหมครับผมแต่ว่าตัว Cycle เนี่ยมันจะออกมาแบบโอเคกว่าการจัดแสงของมันดูสมจริงกว่าเยอะเลยไม่มีส่วนมืดอันนี้คือการจัดแสงที่โอเคนะครับผมคือเรามองเห็นรูปร่างของตัวโมเดลเราชัดเจนนะครับผมว่าแบบรูปร่างเราเป็นยังไง ความลึกตื้นของตัวโมเดลเป็นยังไง เพราะว่าเราต้องสมมติว่าเราอยากจะนำเสนอ character ของเราตัวหนึ่งอย่างนี้ เราจะต้องมีการจัดแสงให้มันมองเห็นนะครับว่าตรงนี้มีความตื้น ตรงนี้มีความลึก ตรงนี้มีรอยยับรอยย่นอะไรประมาณนี้นะครับผม คราวนี้มันจะมีเทคนิคการจัดแสงอีกหลายเทคนิคเลยนะครับผม อย่างตัวแรกที่ผมจะใช้คือ Gobo นะครับผม ตัว Gobo ก็คือการเอาอะไรบางอย่างมาบังแสงเอาไว้ เพื่อให้แสงเนี่ยถูกอะไรสักอย่างเนี่ยบดบังเอาไว้นะครับผม เดี๋ยวผมแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างนี้ผมเอาคล้ายๆสิ่งที่เป็นหน้าต่างนะครับผมมาบังแสงเอาไว้ แต่เดี๋ยวก่อนเราเราจะสังเกตว่าตัวหน้าต่างเนี่ยมันอยู่หลังแสงเรานะครับผมทำให้เราอาจจะต้องจัดแสงตัวเนี้ยย้ายไปอยู่ข้างหลังหน้าต่างนะครับผม อ่า อันนี้ผมได้ทำเอาไว้ละ คือตัวนี้เนี่ย ตัวนี้สังเกตว่าผมใช้ไฟถึง หนึ่งพัน วัตต์เลยนะครับผม ก็คือแรงมาก มีความส่องสว่างมาก ส่องมาจากระยะไกล อยู่หลังตัวนี้ อยู่หลังตัวหน้าต่างนะครับผม ถ้าว่าเป็นลูกศรก็คือแสงตัวนี้ส่องมานี่ ทำให้ไอ้นี่มันสะท้อนเป็นเส้นๆเส้นๆเส้นๆแบบนี้นะครับผม ตามที่เห็นในตัว render นะครับผม มันก็จะมีความน่าสนใจมากขึ้น ถ้าเกิดท่านมีเพื่อนถ่ายรูปเก่งๆเนี่ย ก็จะเห็นว่าเขาจะใช้ตัวอะไรสักอย่างมาบังแสงเอาไว้ ให้มันแบบแสงไม่ส่องกระทบเต็มๆตัวนะครับผม มันเป็นการเทคนิคการจัดแสงแบบนึงที่ทำให้ภาพเนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งเราก็สามารถใช้ได้กับทุกแสงทุกชนิดเลยนะครับผม เช่นตัว spot เหมือนกัน spot ก็ใช้ได้ ส่องผ่านเส้นหน้าต่างตัวนี้มากระทบที่ตัวโมเดล มันก็เลยจะเหมือนไฟเวทีนะครับผม มันก็จะเป็นการนำเสนอในอีกรูปแบบหนึ่ง ตัว Area Light ก็เหมือนกันครับผม มันก็ทำได้เหมือนกัน หรือจะไม่ใช่เป็นหน้าต่างก็ได้นะครับผม จะเป็น Texture มาแปะก็ได้นะครับผม อันนี้อาจจะยังไม่เห็นนะครับผม อ่า สังเกตว่าตรงนี้ผมได้เอา Texture ต้นไม้ Alpha นะครับผม เป็น Alpha พี เอ็น จี เนี่ยมาแปะไว้บังเอาไว้นะครับผม ไอตัวเนี้ยมันก็จะส่งแสงทะลุออกมา แสง แสงตัวนี้ก็จะส่งทะลุผ่านตัวใบไม้เป็นริ้วๆริ้วๆออกมานะครับผม มากระทบกับตัวโมเดล เราก็จะสังเกตว่าตัวโมเดลเราเนี่ยมันจะเหมือนมีคล้ายๆกับใบไม้หรืออะไรสักอย่างเนี่ยมาบังๆเอาไว้นะครับผม มันก็จะเพิ่มความสมจริงขึ้นไปในตัวโมเดลนะครับผม อันนี้เราจะจัดแสงแบบนี้ได้ เราอาจจะอยากนำเสนอตัวละครว่าตัวละครตัวนี้เดินอยู่ในธรรมชาติอะไรแบบนี้อยู่ใต้แสงแดดแสงอาทิตย์อะไรแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขออธิบาย shading ของตัวต้นไม้ผมก่อนนะครับผม สมมติว่าท่านได้ตัว พี เอ็น จี ตัวนี้มาแล้ว อาจจะไปหาจากเน็ตก็ได้ มันจะมีเว็บฟรีอยู่ ได้มาแล้ว ผมปักเอาไว้ที่ตัว invert นะครับผม เพื่อให้มันกลายเป็นขาวดำแบบนี้ แล้วผมก็ปรับแต่งมาด้วย map range นะครับผม ตัว map range ตัวเนี้ยเราปรับตรง from min นะครับผม ตรงนี้ ปรับให้มันให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม คือตัวตัวต้นไม้เนี่ยเป็นสีขาว ตัวพื้นหลังเป็นสีดำแบบนี้นะครับ จากนั้นเราเอาตัวเนี้ย map range ตัวเนี้ยมาปักไว้ที่ alpha นะครับผม ซึ่งมันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับผม คือตัวรอบนอกเนี่ย ตัวสีดำที่ผมบอกเนี่ย มันจะมันจะโปร่งแสง ส่วนไอ้ตัวต้นไม้ของเราเนี่ย มันจะทึบ ทำให้แสงที่ส่องผ่านเข้ามาเนี่ย มันจะส่องลอด ลอดพวกเนี่ย พวกกิ่งก้านใบไม้พวกนี้มากระทบที่ตัวโมเดลเรานะครับ อันนี้คือวิธีการจัด shader ของตัวต้นไม้นะครับผม เผื่อใครที่อยากทำตามนะครับ ซึ่งผมได้ทำการจัดแสงเอาไว้ในหลายๆมุมนะครับผม อย่างตัวนี้ผมใช้ตัว spot ตัวเนี้ยสูงขึ้นมาหน่อย เพื่อให้ตัวต้นไม้ของเราเนี่ยมันส่องกระทบเต็มๆตัวโมเดลเลยนะครับ นี่มันจะแบบกระทบเต็มไปหมดเลย เหมือนอยู่ในป่าเลยนะครับตัวนี้ ตัว area ผมก็ทำแบบเดียวกัน แต่ว่ามันอาจจะมันอาจจะบังเยอะไปนิดนึง มันจะทำให้แบบสูญเสียรายละเอียดของตัวโมเดลไป อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดแสงมุมไหน texture อาจต้องเลือกให้ดีนะครับผม อย่างที่ผมเลือกมานี้อาจจะแบบทึบไปหน่อย อาจจะไม่ค่อยมีช่องว่างให้แสงลอดผ่านเท่าไหร่ ก็ต้องหาเลือกดูดีๆนะครับผม เทคนิคต่อมาคือตัว volume นะครับ ตัว volume เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับหมอกควันอะไรประมาณนี้นะครับ หมอกควัน dry ice ได้หมดเลย ตัว volume มันจะทำให้แสงของเราเนี่ยมีความฟุ้ง ตัวโมเดลเราจะมองเห็นไม่ชัด พื้นหลังจะมองเห็นไม่ชัด แสงของเราจะปรากฏออกมาเป็น วงๆแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดมันปรากฏในซีนด้วยมันจะเป็นวงๆแบบนี้เหมือนกับว่ามันเป็นไฟที่ตัดหมอกผ่านมานะครับซึ่งเราทำตัว volume ได้โดยการที่เราสร้าง cube มาหนึ่งตัวแล้วก็ครอบตัวโมเดลเราไปเลยครอบตัวซีนเราไปเลยแล้วเราก็ใส่ shading principled volume นะครับผมอาจจะปรับ density เนี่ย density ก็คือความหนาแน่นของตัว volume นะครับผมว่าแบบอยากให้มันทึบมากแค่ไหนนี่เราลองปรับดูนะครับผมผมตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง มันจะได้พอมองเห็นตัวโมเดลเราบ้างนะครับผมแล้วก็ปรับสีได้ด้วยนะครับเราจะอยากให้มันมีสีแดงสีอะไรพวกนี้ปรับได้หมดเลยให้ดูที่ว่าเราจะนำเสนอแบบไหนเป็นควันสีแดงเป็นแบบเป็นหมอกสีฟ้าๆเหลืองๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าตัว volume เนี่ยแล้วเกิดเรามาใช้กับตัว light spot เนี่ยจะออกมาดูดีเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะเห็นทางของแสงตัว spot เนี่ยเป็นทรงกรวยแบบนี้เลยอ่าเราจะมองเห็นแบบนี้อันนี้มันก็จะเหมือนกับในเวทีมากขึ้นนะครับผมเวทีแสดงมากขึ้นที่เห็นแสงเป็นเป็นกรวยแบบนี้ส่องกระทบมาถ้าเป็นตัว Area Light เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับตัว Point Light นะครับผมซึ่งมันจะเห็นเป็นแสงกระจายฟุ้งไปทั่วแบบนี้นะครับผมมันจะไม่เป็นรูปทรงเหมือนตัว spot นะครับสำหรับตัว Area Light ผมขอเสริมอีกหนึ่งข้อนะครับผมซึ่งการจัดแสงตัว Area Light ของ Eevee กับ Cycle เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับตัว Eevee จะไม่มี Beam Shape นะครับผมตรงนี้ Beam Shape เนี่ยหมายถึงความกว้างของตัว Area Light นะครับผมตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาใช่ไหมครับถ้าเกิดผมลดมันลงมาแบบนี้สังเกตว่าสังเกตว่าแสงเนี่ยของเราก็จะค่อยๆแคบลงนะครับผมแต่ว่าเราจะได้ความสว่างที่มากขึ้นมาแทนเราปล่อยมันแคบลงแบบนี้แล้วเราลองเปิด volume ดูสังเกตว่าตัวแสงของเราเนี่ยมันจะลอดผ่านลงมาเหมือนกับตัวหน้าต่างที่เอ่อแง้มๆไว้นะครับผมถ้าเกิดมันสว่างขนาดนี้อาจจะต้องปรับตัว power ลงเหลือสักหนึ่งแบบนี้อ่ามันก็จะมีความน่าสนใจมากขึ้นไปอีกแบบนึงนะครับผมคล้ายๆกับแสงของหน้าต่างลอดผ่านเข้ามาที่ตัวโมเดลนะครับคราวนี้เรามาดูซีนที่เป็นห้องบ้างนะครับผมพอมาเป็นห้องแบบนี้เราอาจจะนำเสนอแสงโดยการที่เป็น sun นะครับผมตัว sun แบบนี้เอา sun ไว้ตรงนี้นะครับผมฉายเข้ามาข้างในตัวหน้าต่างเลยนะครับให้มันลอดผ่านเข้ามาแบบนี้เราอาจจะปรับองศาของ sun แบบนี้ก็ได้เพื่อให้เกิดความน่าสนใจของตัวซีนมากขึ้นจะปรับแบบนี้ก็ได้สังเกตว่าพอเป็นตัว Cycle เนี่ยแสงมันจะสะท้อนไปทั่วห้องเลยนะครับผมซึ่งมันจะมีความสมจริงมากขึ้นออกมาค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับหรือเราจะใช้ตัว Area Light ก็ได้นะครับผมตัว Area Light ตัวนี้ผมตั้งให้มันส่องทะลุเข้ามาในห้องนะครับผมแบบนี้มันก็จะคล้ายๆกับตัว sun นะครับผมแต่ว่ามันจะปรับองศาได้น้อยกว่านะครับผมแต่มันจะควบคุมง่ายกว่านะครับมันอาจจะปรับองศาได้แบบไม่สมจริงเท่าตัวพระอาทิตย์นะครับผมแต่ว่ามันจะปรับการควบคุมความหนาแน่นของแสงแบบนี้ได้ง่ายกว่าเราจะปรับบรรยากาศตรงนี้ได้ง่ายกว่าด้วยนะครับผมอาจจะให้มันเป็นแสงเย็นๆแบบนี้เลยก็ได้หรือจะให้มันเป็นแสงแบบตอนคืนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ามันจะดูปรับง่ายกว่านิดนึงจำเทคนิค Gobo ที่ผมบอกได้ไหมครับผมซึ่งตัว Area เนี่ยมันสามารถที่จะเอามาใช้กับตัว Gobo ได้ด้วยเหมือนกันนะครับอย่างตัวนี้โหลดมาเป็นตัวป่าไม้พุ่มไม้อะไรประมาณนี้นะครับผมผมเอาวางแปะไว้นอกบ้านแบบนี้แสงที่ส่งกระทบมาในบ้านก็จะเป็นรูปทรงแบบเดียวกับที่ผมเอาแปะนะครับผมก็จะเหมือนกับว่านอกบ้านเนี่ยเรามีป่าไม้มีต้นไม้อะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเพิ่มความน่าสมจริงเข้าไปอีกมากขึ้นซึ่งการจัดแสงฉากเนี่ยมันมีอีกสองวิธีก็คือการเอา HDRI มาใส่กับใส่ Shading Sky Texture นะครับผมเดี๋ยวจะลองตัว HDRI ก่อนนะครับเรามีรูปภาพตัว HDRI นะครับผมคือตัวนี้รูปภาพมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเนี่ยมันจะเป็นยืดๆแบบนี้มันคือภาพสามร้อยหกสิบองศานั่นเอง ซึ่งมันจะมีเว็บโหลดฟรีอยู่ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ เป็นตัวเว็บเอาไว้โหลดภาพที่เขาถ่ายมาเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะครับผม เพื่อมาใช้ในงาน ทรี ดี นี่แหละ พอเราได้รูปมาปุ๊บ เราปลักไปที่ตัว background นะครับผม ตัวนี้ปลักไปที่ color นะครับ ซึ่งผมเนี่ยมันมี สอง ตัว ผมก็เลยเอามา mix กัน แล้วก็ปลัก background ไปที่ตัว blur output นะครับผม แบบนี้ แสงที่ได้เนี่ยมันก็จะออกมาตามรูปที่เราปลักเข้าไปนะครับผม ถ้ารูปเรามีแสงเนี่ยมันก็จะส่องผ่านแสงเข้าไปที่ background ตัว background นะครับผม ทำให้สีของเราเนี่ยมีความสว่างตามโทนสีของรูปที่เราปลักเอาไว้ อันนี้เข้าใจไม่ยากใช่ไหมครับผม เอารูปมาแปะให้รูปเนี่ยเป็นตัวส่องสว่างแทน กับอีกตัวนึงก็คือตัว Sky Texture นะครับผม ตัว Sky Texture นี้มันก็คือการจำลองท้องฟ้านะครับผม มันจะสามารถปรับตำแหน่งของพระอาทิตย์ได้นะครับผม อย่างเช่นความใหญ่ของตัวพระอาทิตย์ ความแรงของแสงพระอาทิตย์ องศาการขึ้น องศาการหมุนนะครับผม เอ็มพอใจให้มันขึ้น ถ้าเกิดผมปรับให้มันสูงองศาเงี้ยก็คือพระอาทิตย์อยู่ระนาบเดียวกับตัวพื้นผิวโลกนะครับผม ถ้าเกิดเป็น สี่สิบห้า องศาแบบนี้ มันก็จะเหมือนกับแดดส่องเข้ามานะครับผม อ่าลองปรับ Sun Rotation ดู อ่า นี่คือ Sun Rotation ก็คือการหมุนของพระอาทิตย์นะครับผม เราจะให้มันหมุนให้แสงมันตกกระทบกับตัวเข้ามาข้างในบ้านนะครับผม ให้แสงมันส่องเข้ามาข้างในห้องแบบนี้นะครับ เราลองปรับองศาดู ปรับสัก ถ้าเกิดเป็น เก้าสิบ องศา อันเนี้ยคือเที่ยงวันใช่ไหมครับผม ก็คือแสงอาทิตย์ตกลงมาใส่หัวเราพอดีเป๊ะ ถ้าเกิดเป็นสัก สิบห้า องศา มันก็จะเป็นแสงแบบตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก็ได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้อยู่ที่โทนของเรานะครับว่าเราอยากให้โทนเราเป็นแบบตอนเช้าตอนเย็น ซึ่งตัว Sky Texture เนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพมาก เพราะว่ามันสามารถปรับองศาของดวงอาทิตย์ได้ง่ายๆเลยนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องใส่ไฟไม่ต้องใส่ light เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการจัดแสงเพื่อ present ตัวผลิตภัณฑ์บ้างนะครับผม อย่างตัวนี้เป็นตัวเครื่องปั่นนะครับผม ตัว Blender เครื่องปั่น ซึ่งมีการจัดแสงสามมุมแบบนี้ เพื่อให้แสงเนี่ยมันตกกระทบสามด้านของตัวผลิตภัณฑ์นะครับผม เห็นแสงรอบทิศทางแบบนี้เลย แล้วเราอาจจะสามารถ present โดยการหมุนตัวผลิตภัณฑ์แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ให้ดูรอบๆ ส่วนฉากเนี่ยผมใช้เป็นตัวนี้ก็คือการสร้าง plane ขึ้นมา แล้วก็ดึง plane ขึ้นมาให้มันเป็นเป็นกำแพงกั้นเอาไว้แบบนี้นะครับผม ให้มันมองไม่เห็นข้างนอก ให้มันเปรียบเสมือนกับว่าตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนความว่างว่างว่างเปล่า เพื่อ present แค่ตัวผลิตภัณฑ์เท่านั้น แล้วก็ความจริงแล้วตรงนี้มันเป็น texture นะครับผม เป็น texture อันนี้ ซึ่งการ present เนี่ยเราอาจจะต้องเลือกว่าเราจะใช้ตัว Eevee หรือตัว Cycle นะครับผม อย่างอันนี้ผมใช้เป็นตัว Cycle ใช่ไหมครับ ถ้าลองปรับเป็นตัว Eevee ดูแบบนี้ สังเกตว่า Material หรือว่าแสงเนี่ยมันก็จะแตกต่างกับตัว Cycle โดยสิ้นเชิง อันนี้เราก็ต้องดูว่าเราอยาก present เนี่ยให้มันเป็นลักษณะแบบไหน บางอันบางชิ้นนะครับผม Eevee ก็ทำสวยกว่า หรือว่าปรับแต่งได้ง่ายกว่าตัว Cycle นะครับผม บางชิ้น Cycle ก็จะดูสมจริงกว่าสวยกว่า อย่างตัวนี้ที่มันต้องใช้ Cycle เพราะว่าตัววัตถุเนี่ยเป็นโลหะ มันจะแสดงผลได้ดีกว่า หรือว่าตัวแก้วแบบนี้ Cycle เนี่ยก็จะแสดงผลของแก้วได้ดีกว่า มีความโปร่งใสได้มากกว่านะครับผม อ่า อย่างตัวชงกาแฟตัวนี้เหมือนกัน ไอ้พวกนี้เป็นโมเดลที่ผมโหลดมาหมดเลยนะครับผม ถ้าเกิดเราอยากลองฝึกจัดแสงนะครับผม เราสามารถไปหาโหลดตัวโมเดลฟรีเนี่ยมาฝึกจัดแสงมาฝึกใส่ material ได้นะครับผม ตัวโมเดลฟรีก็จะมีให้โหลดตามเน็ตอยู่แล้ว อย่างตัวนี้ถ้าเกิดเราใช้เป็น Eevee เนี่ย มันก็จะแสดงผลออกมาได้ก็พอโอเคนะครับผม แต่ตรงแก้วตรงที่มันเป็นส่วนใสเนี่ยมันอาจจะแสดงผลออกมาได้ไม่ดี ถ้าเกิดเราใช้เป็น Cycle อาจจะทำให้ดูดีกว่านะครับผม อ่า อย่างนี้มันจะเห็นว่ามันมีความโปร่งแสงนะครับผม นี่อย่างตัวแก้วกาแฟเหมือนกันครับ มันจะมีความสะท้อนที่ สมจริงมากกว่า ความหักเหแสงอะไรเงี้ยสมจริงมากกว่าถ้าใช้เป็นตัว Cycle นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการจัดแสงภายในตัวโปรแกรม Blender นะครับผม อันนี้ผมก็มาอธิบายคร่าวๆ ลงลึกบ้างไม่ลงลึกบ้าง รายละเอียดต่างๆ อาจจะต้องมีเยอะกว่านี้ ต้องมีการศึกษาเพิ่มมากกว่านี้นะครับผม การจัดแสงเนี่ยยากนะครับผมไม่ง่ายเลย แต่ถ้าเกิดเข้าใจหลักการเนี่ยก็สามารถที่จะจัดแสงออกมาให้มันดูดีได้ ขึ้นอยู่กับการศึกษาของเราล้วนๆเลยนะครับผม เราต้องไปดูคนอื่นว่าเขาจัดแสงยังไง หรือว่าธรรมชาติเนี่ยเราลองไปถ่ายรูปดูก็ได้ ถ่ายรูปว่าแสงธรรมชาติเนี่ยเวลาตกกระทบเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ครั้งหน้าเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ